มีน้องๆสอบถามมาค่ะว่าในรอบ admission นะคะ เราสามารถเลือก1คณะ1มหาวิทยาลัย แต่เป็นเกณฑ์ที่เลือกสอบทั้งแบบวิทย์คณิตกับทั้งแบบภาษาได้ไหมคะ
ได้เลยครับหนึ่งเกณฑ์คือหนึ่งอันดับ
ค่ะ
บางสาขาเขาก็จะมี บางสาขานะเอาคะแนน GAT PAT บางสาขาบอกเอาคะแนนสามัญ แล้วเขาก็จะมี choice ให้เลือกสามัญวิชานู้นสามัญเอาวิชานี้หรือ GAT PAT เอา PAT วิชานู้น PAT วิชานี้แล้วก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยเพราะเขาต้องการคนที่มีความหลากหลายเข้าไปเรียนในหลักสูตร ดังนั้นน้องก็ต้องดูครับว่าเราเนี่ยควรจะเข้าเรียนในสาขาเนี่ยด้วยเกณฑ์ใด แต่ถ้าน้องบอกว่าไม่รู้ล่ะอยากเรียนตรงนี้ สอบเป็นทุกเกณฑ์เลย <coughs> แต่ตอนนี้นะครับ ก็พยายามบอกไปทุกสถาบันนะครับว่าเกณฑ์ admission เป็นเกณฑ์ที่สาขากำหนดเอง เราก็ทำจดหมายทปอ.ทำจดหมายไปถึงสภาคณบดีที่มีนะครับก็มีประมาณหลายสถาบันอยู่หลายสภาคณบดีอยู่นะครับที่เราทำจดหมายไปนะครับเราทำไปทุกแห่งนะครับ ให้เลือกวิชาสอบ สำหรับการคัดเลือกในรอบ admission ไม่เกิน4วิชาดังนั้นจะพยายามให้น้องเนี่ยไม่สอบเยอะนะครับแต่ถ้าใครจะสอบของกสพท.ก็ต้องสอบความถนัดกสพท.และสอบวิชาสามัญ7วิชานะครับเพราะภาษาไทยสังคมภาษาอังกฤษมีความสำคัญต่อการทำงานต่อการเรียนมากนะครับ ดังนั้นเวลาเลือกรอบ admission 1เกณฑ์คือ1อันดับการเลือก นั้นหลักสูตรนี้รับหลายเกณฑ์สมมติรับ3เกณฑ์น้องเข้าข่ายหมดเลยน้องได้ทั้งสายวิทย์ด้วยสายศิลป์ด้วยน้องก็เลือกได้ทั้งสายวิทย์และสายศิลป์เลยนะครับก็เลือกเป็น2อันดับ3อันดับได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเราไม่มีคุณสมบัติ ปีนี้ระบบจะกรองถ้าคุณสมบัติไม่มีสมัครไม่ได้นะครับแล้วน้องก็ได้ไปแก้คุณสมบัติเพื่อให้ตัวเองสมัครได้ปีที่แล้วมีนะครับบางสาขากำหนดน้ำหนัก ห้ามผอมไปหรือห้ามอ้วนไปน้องบอกว่าเดี๋ยวจะทำน้ำหนัก แล้วก็จะไปลดความอ้วนมีอยู่2คนไปแก้ตัวเลขเพื่อให้สามารถสมัครได้ถึงเวลาแล้วครับมันทำไม่ได้ นะครับจะเพิ่มน้ำหนัก4กิโล1เดือน จะลดน้ำหนัก4กิโลใน1เดือนถามทำได้ไหมทำยากมาก แต่น้องก็ไม่สำเร็จพอน้องไม่สำเร็จปั๊บ สาขาไม่รับเพราะผอมเกินกับอ้วนเกินทปอ.ไม่เยียวยานะครับเพราะถือว่าให้ข้อมูลอันเป็นเท็จในระบบคอมพิวเตอร์ นะครับดังนั้นให้ข้อมูลตามความเป็นจริงสมัครไม่ได้เราก็ไปเลือกวิชาชีพอื่นแทนนะครับ